สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวง คลิปและนอกจากนี้เราก็จะมาส่อง ผลกรรมทำคนรักเก่าของคุณและมือที่สามร้องโอดโอยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาสองคนกำลังจะเจอผลกรรมวิบากกรรมเรื่องอะไร สมบัติพลังงานคุณอนุญาตให้เราเปิดดวงชะตาด้วยการกด subscribe แล้วก็ไลค์แชร์ลัคนาราศีที่โดดเด่น ไฟธาตุไฟเมษสิงห์ธนู แอร์ธาตุลมมิถุนตุลกุม ปราสราศีมีนธาตุน้ำ เอิร์ธธาตุดินพฤษภกรรมกร มาราศีเมษราศีพิจิก เนปจูนธาตุดินพฤษภกรรมกร Saturn คุณเกิดวันเสาร์ธาตุไฟแคปิคอนราศีมังกรธาตุดิน ตัวเลขวันเกิดที่เกี่ยวข้องกับคุณนะคะมี สิบเจ็ด ยี่สิบสาม ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบห้า สิบสอง สิบเก้า สิบ แล้วก็ ยี่สิบหก เดี๋ยวเรามาดูก่อนนะว่า ตั้งแต่คนรักเก่าของคุณเนี่ยไปเลือกมือที่สามไปอยู่กับมือที่สาม เขาสองคน เขาคิดว่าชีวิตของคุณต้องเป็นแบบไหนนะคะ มาดูหน่อยสิว่าสองความคิดของเขาสองคนที่เขาคิดว่าชีวิตของคุณต้องเป็นแบบไหน เป็นเหมือนเขาหรือเปล่า ณ ตอนนี้เวลานี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ว่าเขาคิดว่าชีวิตของคุณเป็นแบบไหน บางทีคุณอาจจะไม่ได้เป็นแบบหน้าไพ่นี้ก็ได้นะคะ อันนี้คือความคิดของเขานะ ที่เขามองชีวิตของคุณนะคะไม่กรี๊ดนะทุกคน อันนี้คือความคิดของมือที่สามและคนรักเก่าของคุณ มือที่สามและคนรักเก่าของคุณเขามองว่าคุณนะคะ รอคอยเขาอยู่นะคะ หรือว่าคุณอาจจะมีการลงทุนลงแรงทำธุรกิจการงานบางสิ่งบางอย่างนะคะ หรือว่าเป็นกระทั่งแม้กระทั่งในเรื่องของการรอคอยให้คนรักเก่าของคุณกลับคืนมานะคะ และคุณต้องการที่จะให้คนรักเก่าของคุณกลับมาขอโทษ ขอโอกาสนะคะ แล้วคุณก็จะให้อภัยให้โอกาสหรือว่าให้เขาสองคนเนี่ยกลับมาขอโทษคุณ เขาทั้งสองคนคิดว่าคุณไม่ได้รักนะคะ คนรักเก่าของคุณเนี่ยไม่ได้ไม่ได้มองว่าคุณรักเขาจริงๆนะ ต้องการเพียงแค่ในเรื่องของเงินเท่านั้น ต้องการเพียงแค่ในเรื่องของผลประโยชน์เท่านั้น หรือแม้กระทั่งมือที่สามก็มองว่าตัวของคุณเนี่ยคืออาจที่จะไม่ได้รักคนรักเก่าของคุณจริงๆนะ ต้องการเพียงแค่ในเรื่องของการเงิน และเขาสองคนก็คิดว่าตัวของคุณเนี่ย น่าที่จะมีการที่เหมือนกับมีโอกาสนะมีช่องทาง หรือว่ามีสิ่งที่จะต้องทำแล้วนะคะแล้วก็เหมือนกับว่าคือเหมือนกับมีคนเข้ามาในชีวิตของคุณแล้วด้วยนะคะเขาเขาคิดว่าคุณคงจะมีตัวเลือกมีคนเลือกนะมีคนเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ แล้วก็เหมือนกับว่าเออคนรักของคุณอาจจะมองว่าคุณเนี่ย คือการที่ตัวของคุณอาจจะมีการส่องดูโซเชียลหรือว่ามีการทักข้อความหรือว่ามีการ เหมือนกับทำอะไรบางสิ่งบางอย่างตามใจของคุณเองเนี่ยเหมือนคุณต้องการเพียงแค่ ผลประโยชน์บางอย่างจากเขาเท่านั้นคุณไม่ได้มีความรักให้กับเขานะแต่จริงๆแล้ว ตัวของคุณนะคะเหมือนกับว่าเขาคิดว่าคุณอะคือเนื้อคู่ของเขานะ เหมือนกับเขามีความคาดหวังที่ อยากจะกลับมานะสานสัมพันธ์กับคุณแล้วเขาก็คิดว่าคุณคงจะรอเขาอยู่ตรงนั้น แต่จริงๆแล้วคุณอาจจะไม่ได้รอเขาก็ได้คุณอาจจะไปทำสิ่งอื่นนะไปสนใจสิ่งอื่นนะคะและตัวของคุณเนี่ยคือเหมือนกับว่าณตอนนี้เวลานี้เขาก็มองว่าคุณเนี่ย น่าที่จะ สามารถที่จะบริหารจัดการชีวิตของตัวเองได้ หรือว่าทำมาหากินเองได้แล้วนะแล้วเขาก็มองว่าตัวของคุณเนี่ยคงจะเหมือนกับ คือใช้อำนาจหรือว่าใช้คำพูดการกระทำบางสิ่งบางอย่างเพื่อที่จะเอาชนะพวกเขาสองคนนะหรือแม้กระทั่งคนรักของคุณก็มองว่าตัวของคุณเนี่ยคือไม่ได้ต้องการในเรื่องของความรักจากเขาจริงๆหวังเพียงแค่ต้องการเอาชนะเขานะถึงได้เหมือนมีการส่องมีการดูหรือว่ามีการที่แบบเหมือนทำอะไรบางสิ่งบางอย่างหรือว่าไม่ได้มีความสัมพันธ์อื่นใดนอกจากเขาเพราะว่าต้องการที่อยากจะ เหมือนเอาชนะเขาประมาณเนี้ยนะในการกระทำนะคะคือในสิ่งที่คุณเหมือนกับนิ่งๆเงียบๆหรือว่าไม่ได้เปิดรับ คนรักใหม่เข้ามาในชีวิตเพราะคุณอาจที่จะเหมือนกับไม่เชื่อใจหรือว่าไม่ไว้ใจความรักความสัมพันธ์ใหม่ หรือว่าคุณอาจจะมีความคิดที่ว่า ตัวของคนรักเก่าของคุณนะคะเป็นคนที่ทำให้คุณรู้สึกแย่ นะคะพวกเขามองว่าตัวของคุณเนี่ยเหมือนกับ มีในเรื่องของความจงเกลียดจงชังมองในเรื่องของความอาฆาตพยาบาทพวกเขาและก็ต้องการเอาชนะพวกเขาในเรื่องของการเงินนะคะหรือว่าเขาก็ คิดว่าตัวของคุณเนี่ยเหมือนกับ มีพลังงานของ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์นะที่ทำให้ชีวิตของพวกเขาเนี่ย พังนะคะหรือว่าคำสาปแช่งของคุณเนี่ยแหละ นะนี่คือสิ่งที่เขาคิดกับคุณ นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า คนรักเก่าและมือที่สามนะคะเขากำลัง ได้รับผลกรรมอะไร ผลกรรมอะไรที่พวกเขาสองคนกำลังประสบพบเจออยู่พร้อมๆกัน เป็นเรื่องราวสถานการณ์เหตุการณ์เดียวกันนะคะ ผลกรรมใด ที่พวกเขาสองคนมือที่สาม และคนรักเก่าของคุณเนี่ยกำลังประสบพบเจอแล้วก็กำลังที่จะร้องโอดโอยร้องโอดครวญ กับสถานการณ์เหตุการณ์นะ เออเขาคิดว่าคุณไปสาปแช่งเขาด้วย คุณเดวิลนะคะคุณ คุณมีพลังงานของความที่แบบ อาจจะส่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะไปสาปแช่งให้ชีวิตของพวกเขาตกต่ำนะคะเป็นปัญหากันในเรื่องของการเงิน เนาะจากที่พวกเขาเคยร่ำรวยมั่งคั่ง กินดีอยู่ดีมีความสุขปัจจุบันนี้ ก็รู้สึกว่านะคะเขาไม่สามารถที่จะ มีความสุขได้ อุ๊ย ตอนนี้นะสถานการณ์บุคคลรอบข้างสังคมรอบข้าง นะเพื่อนที่ทำงานหรือว่าบุคคลญาติสนิทมิตรสหายคนที่รู้จักกับพวกเขาเนี่ยต่างก็ไม่พออกไม่พอใจ ในการที่เขาสองคนรักกัน ญาติพ่อแม่พี่น้องห้ามนะคะเออบอกแล้วก็ไม่เชื่ออะไรประมาณเนี้ย นะไปแย่งชิงคนรักสามีคนอื่นเขามาเนี่ย บอกให้เลิกก็ไม่เลิก เออบอกแล้วก็ไม่เชื่อเนี่ยเห็นไหมเจอวิบากกรรมเลยนะคะเหมือนกับว่าเขาสองคนเนี่ยพยายามแสดงออกความรัก พยายามแสดงออกความรักให้ญาติญาติพ่อแม่พี่น้องสังคมได้เห็นว่าเขายังเป็นครอบครัวกันอยู่นะคะ คือมันมีความพยายามมากๆกับการที่แบบคือไม่ต้องมาพูดไม่ต้องมายุ่งได้ไหมเรื่องภายในครอบครัวอะไรประมาณเนี้ยนะคะพยายามแสดงออกให้คนอื่นได้เห็นว่าเขาสองคนยังรักกันดีอยู่ไม่ได้เป็นมีวิบากกรรมไม่ได้มีเวรกรรมอะไรเลย นะคะ แต่นะคะ คนภายนอกเนี่ยรู้ดีอยู่แก่ใจว่ามีใครคนใดคนหนึ่งที่แบบมีความเจ้าชู้ นะมีความที่แบบกินเที่ยวดื่มสนุกสนานร่าเริงแล้วทำให้อีกฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยเจ็บปวดทุกข์ทรมานเสียใจแต่ก็อยู่ด้วยความ รักแต่ก็อยู่ด้วยความเป็นครอบครัว นะคะแล้วก็ทำให้ฝ่ายหนึ่งเนี่ยนะคะไอ้คนที่ถูกทำให้เจ็บปวดเสียใจเนี่ย พยายามสร้างภาพให้คนอื่นเห็นว่าชีวิตครอบครัวไม่ได้มีอะไรไม่ได้มีไม่ได้มีปัญหาอะไรยังเป็นครอบครัวกันอยู่นะคะเออ จะว่าสามีฉันทำไมจะว่าภรรยาฉันทำไมอารมณ์นี้เลย นะคะเป็นการที่แบบเหมือนเข้าข้างคนรักของตัวเอง และ เหมือนกับว่าโอกาส โอกาสของการที่จะ มีความสุขโอกาสที่จะประสบความสำเร็จโอกาสที่จะเหมือนสามารถที่จะทำ บางสิ่งบางอย่าง นะให้ใครคนใดคนหนึ่งที่แบบเหมือนรักหรือว่าชอบหรือว่าคลั่งรักเหมือนเมื่อก่อนเนี่ยนะคะโอกาสที่จะกลับมาเป็นคู่รักเป็นคนรัก เป็นคนคลั่งรักกันมันไม่เหมือนเดิม เหมือนมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไปมีความสัมพันธ์นะมีมือที่สี่มือที่ห้าแล้ว แต่ก็ยังคาราคาซังอยู่ นะคะ ก็เลยทำให้เหมือนกับเออนะอีกฝ่ายหนึ่งก็พยายามที่ประคับประคอง นะคะ แล้วก็พยายามที่เปลี่ยนแปลงอีกฝ่ายหนึ่งให้กลับมาเป็นคนรักเหมือนเดิมให้กลับมาซื่อสัตย์ให้กลับมาชีให้กลับมามีชีวิตรักที่ดีเหมือนเดิมประมาณเนี้ย แต่ก็นะไม่เป็นผลเนาะพยายามเปลี่ยนเขานะแต่จะเปลี่ยนได้ไงอ่ะนะคะความเจ้าชู้ความมักมากนะคะไปมีคนอื่นแล้ว แต่ก็ไม่ยอมปล่อยความสัมพันธ์เก่าไป และ เขากำลังเจอวิบากกรรมในเรื่องของปัญหาการเงิน นะจากที่ทำผิดศีลข้อสามทั้งสองคนเลย เจอสภาวะของปัญหาการเงินการล้มละลาย นะรายได้ที่เคยมี นะหรือว่าชื่อเสียงหรือว่าความสำเร็จเงินทองที่เคยได้รับณตอนนี้เวลานี้ รู้สึกว่า มันเหมือนกับมันมีปัญหาการเงินอะนะคะไปขอความช่วยเหลือ ขอหยิบยืมนะจากเพื่อนจากญาติ นะหรือว่ารายได้ที่เคยได้เป็นกอบเป็นกำเนี่ยก็หดหายณตอนนี้เวลานี้คือเศร้าใจทุกข์ใจมากเพราะว่า มันไม่สามารถบอกใครได้ว่าเออไอ้คนที่มันอยู่เป็นครอบเป็นครัวกันเนี่ยสามีภรรยาเนี่ยไม่ช่วยเหลือเลย นะแล้วก็รู้สึกทุกข์ใจเศร้าใจครั้นจะไปบอกพ่อบอกแม่นะขอยืมพ่อแม่เนี่ยเงินไม่พอใช้เดี๋ยวพ่อแม่ก็บอกให้เลิกกันอีกนะคะ พ่อแม่ก็บอกให้เลิกกับสามีนะคะทิ้งมันไปเถอะไม่ต้องหุงหาอาหารทำกับข้าวให้มันกินละอารมณ์นี้ นะคะยกตัวอย่างนะจ๊ะ และสิบดาบเขาสองคนกำลังได้รับผลกรรมสิบดาบ อุ้ยสิบดาบมันหนักนะ กับการที่ไม่สามารถที่จะคือมีชีวิตที่อิสระได้อะนะเหมือนผูกมัดเหมือนถูกผูกมัดเพราะคำว่ารักมันยังไม่พอนะคะคือฝ่ายหนึ่งก็รักรักนะรักหัวปักหัวปั๊มยอมทำทุกอย่าง แต่อีกฝ่ายหนึ่งก็นะไปหาโกยกอบโกยหาความสุขใส่ตัวเองนะพูดยังไงก็ไม่ฟังไม่เชื่อไม่สนใจ นะคะและแม้แต่เอ่อมีในเรื่องของการที่แบบเหมือนตำแหน่งหน้าที่การงานก็ดูดีอะนะแต่อีกฝ่ายหนึ่งก็คือแบบคือฉันไม่สนอะ ฉันจะหาความสุขใส่ตัวของฉันนะ เธออยากอยู่เธอก็อยู่ไปสินะก็เราก็ยังเป็นครอบครัวกันอยู่อารมณ์นี้ นะก็ทนทุกข์ทรมานอยู่กับพฤติกรรมของใครคนใดคนหนึ่งที่ไม่สนใจอ่ะจากที่เคยรักมากนะคะปานจะ ยกตูดดมนะปัจจุบันนี้นะคะคือไม่ค่อยที่จะเห็นความสำคัญเลยนะไม่เคยถามไถ่เลย นะคะกลับบ้านก็ดึกกินข้าวหรือยังก็ไม่เคยถาม นะมีแต่แบบคือตื่นเช้ามาก็อาบน้ำแต่งตัวนะ เอ่อเร่ออกไปข้างนอกนะไปหาความสุขนะไปนั่งกินข้าวจูจีดูดีกับสาวๆก็ว่าไปนะคะยกตัวอย่าง ไม่ได้พาดพิงถึงใครนะอ่านตามสถานการณ์เพราะว่ามันเป็นพฤติกรรมที่ทำให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเจ็บปวดทุกข์ทรมานแบกรับภาระแบกรับความเครียด นะแต่ก็ยังคือแบบมันมีความที่อยากจะหวงแหนความเป็นครอบครัวไว้อยู่อะ แม้จะรู้สึกว่าเออนะมีความสงสัยนะว่าตัวเองรักหรือเปล่านะคะหรือว่าไม่สามารถที่จะไปหาคนอื่นมาแทนได้อารมณ์เนี้ยนะก็ยังต้องอยู่ต่อไป มันก็เลยทำให้เหมือนกับความสัมพันธ์ระหว่างมือที่สามกับคนรักของคุณคือ ดูเหมือนไม่มีอนาคตอาจจะจบแหละก็ไม่จบนะจะพังก็ไม่พัง เพราะว่ามันไปไม่รอดไงอีกฝ่ายหนึ่งก็ไม่กล้าจะไปไม่กล้าจะทิ้ง นะเลยซะทีเดียวก็เลยต้องเหมือนกับมีการไปไปกลับกลับ หรือว่าทำอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้ คนที่นะรักมากเนี่ยต้องเจ็บปวดเสียใจ นะคะหรือว่าไม่กล้าไปก็ไม่รู้ มันเป็นพลังงานของคนที่แบบคือไม่มีตัวเลือกแล้วไม่มีทางเลือกไม่รู้จะไปไหนแล้วหรือว่าบั้นปลายชีวิตแล้วก็ไม่รู้นะ เนี่ยนะคะแปดถ้วยคือคว่ำหมดเลยมันไม่มีทางไปมันไม่มีใครที่แบบจะมีตัวเลือกแล้วนะไม่มีโอกาสแล้วก็เลยต้องอยู่แบบนี้นะจะไปก็ไม่ไม่ไม่มั่นใจอีก นะเพราะว่าไอ้คนที่เข้ามาใหม่เนี่ยก็ยัง ไม่รู้ว่าทำงานอะไรนะคะ และ วิบากกรรมผลกรรมของคนรักเก่าและมือที่สาม ไม่ได้มีการพูดนะถึงการที่แบบเหมือนจะให้ความยุติธรรมเลยนะ เป็นการที่แบบเหมือนอาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่แบบเหมือนเกริ่นเกริ่นหรือว่าพูด เรียกร้องขอความยุติธรรมว่าอ่าเนี่ยฉันเป็นครอบครัวอยู่นะฉันเป็นภรรยาเป็นสามีนะเธอต้อง เห็นใจฉันบ้างเธอต้องใส่ใจฉันบ้างในเรื่องของการเงินเนี่ยในเรื่องของความรับผิดชอบเนี่ยนะคือช่วยเหลือกันหน่อยอะไรเงี้ย นะแต่อีกฝ่ายหนึ่งนะ ทำเป็นหูทวนลมเลยไม่ได้สนใจเลยนะคะก็โฟกัสที่ชีวิตของตัวเองเป้าหมายของตัวเองความสุขของตัวเองความสำเร็จของตัวเอง เรียกร้องความยุติธรรมจากคนเห็นแก่ตัวไม่ได้ เพราะว่าคือแบบคือจะไปก็ไม่ไปอ่ะ จะอยู่ก็อยู่แบบเรียกว่าทำให้สร้างความทุกข์ให้กับอีกคนหนึ่งอยู่เพราะว่านะเวลาที่เงินตัวเองหมดเนี่ย ก็ไม่มีที่ไปก็ได้นะคะสาเหตุของการที่ไม่ไปเพราะว่าไอ้คนที่มันมาใหม่เนี่ยไอ้คนที่เข้ามาใหม่เนี่ยมือที่สี่มือที่ห้ามันไม่มันยังไม่มั่นคง นะคะยังดูไม่มั่นคง และ มือที่สามและคนรักเก่าของคุณมีสภาวะของการแบบเหมือนยังมีความผูกพันยังรักกันอยู่แต่รู้สึกว่า ความรักความสัมพันธ์มันเจอวิบากกรรมอะนะคะคือทำอะไรก็ไม่เจริญ อาชีพการงานธุรกิจการเงินก็ไม่เจริญโชคลาภก็ไม่มี เจอแต่วิบากกรรมนะคะ เหมือนต้องยอมรับชะตากรรมอย่างเดียวเลย นะคะ พลังงานของ The Emperor ที่แบบไม่สามารถที่จะพูด หรือว่าไม่สามารถที่จะบริหารจัดการในเรื่องของการเงิน มีอาชีพการงานที่มั่นคงนะ แต่รายได้หรือว่าเงินเนี่ยมันไม่มั่นคง มันไม่มั่งคั่งอ่ะ มันมี The Devil อ่ะ มันมีเหตุให้ออก มันมีเหตุให้จ่าย มันมีหนี้สินหรือว่าสภาวะที่แบบ เหมือนถูกหัก หรือว่าเอาออกไปนะคะ แล้วมันก็ไม่พอกินไม่พอใช้ หรือว่ามันไปลุ่มหลงมัวเมากับกิเลสตัณหาอบายมุข หรือว่านะเป็นเอ่อติดสล็อตก็ได้ก็ได้นะ ปั่นสล็อตก็ได้ หรือว่าไปติดผู้หญิงก็ได้ ไปติดผู้ชายก็ได้ ไปเปย์คนอื่นนะคะ ไม่ดูแลครอบครัวก็ได้ The Devil เนี่ย เป็นพลังงานของคนที่มัวเมาลุ่มหลงกิเลสตัณหาราคะ นะคะ แล้วก็โงหัวไม่ขึ้นเลยนะ แต่ไม่มีความรับผิดชอบต่อคนในครอบครัว นะคะ และนะคะ เขาสองคนกำลังเจอวิบากกรรมอะไร ก็พยายามนะ เขาก็พยายามที่จะหาเงินหมุนเงินนะช่วยกัน จากที่เคยแบบเป็นเศรษฐี เป็นมหาเศรษฐี หรือว่ามีความมั่นคงในเรื่องของอาชีพการงาน นะ หรือว่าได้รับการ support ในเรื่องของการเงิน ในเรื่องของรายได้ ต่างๆ แต่ตอนนี้เวลานี้รู้สึกว่า เฮ้ย มันไม่โดดเด่นเหมือนเดิมอ่ะ มันไม่มีชื่อเสียงเหมือนเดิม มันไม่ประสบความสำเร็จเหมือนเดิม หรือว่านะ หน้าที่ทำงาน หรือว่า เอ่อ เงินรายได้ต่างๆ ที่สร้างอาชีพสร้างรายได้เนี่ย มันเหมือนกับ มันอาจจะถูกบั่นทอนหรือว่าถูกแบ่งจ่ายนะไปส่วนอื่นแล้ว ทำให้เหมือนกับว่าแม้จะขยันมากแค่ไหน แกรู้สึกว่าเหมือน เหมือนต้องเอาของเก่าออกมาใช้ตลอดเวลา นะ ก็เลยทำให้เหมือนกับ คือ บุญกุศลนะ ยิ่งไปทำบุญยิ่งได้บาป <laughs> ยิ่งเข้าวัดยิ่งได้บาป ยิ่งไปขอพรยิ่งได้บาป อารมณ์เนี้ยนะคะ มันก็เลยทำให้ทั้งสองคนเนี่ยคือเหมือนกับสภาวะของการที่ ไปไหนไม่ได้ ทำอะไรไม่ได้ ต้องนอนนิ่งๆ ต้องนอนเฉยๆ นะ ต้องไม่คิดมาก ต้องไม่คิดเยอะนะ แล้วก็ต้องเหมือนตั้งหน้าตั้งตาทำมาหากินต่อไปอ่ะนะคะ หรือว่ายังอยู่กันเฉยๆ ยังไม่ได้มีสภาวะของการที่จะจบจะเลิกสี่ดาบ คืออะไรสี่ดาบ เห็นไหมแปดถ้วย คือมันไปไหนไม่ได้ไง มันไม่มีทางเลือก มันไม่มีโอกาส นะ ไปพูดไปขอร้องขอความช่วยเหลือจากคนอื่นนะ ก็อาจจะไม่มีใครสนใจ นะก็ต้องตั้งหน้าตั้งตา เออ มองไปที่อนาคตข้างหน้าอย่างเดียว แล้วก็คือรักกันต่อไป รักกันในรูปแบบของการที่แบบรับผิดชอบ รับผิดชอบในรูปแบบของการที่แบบคืออาจจะมีการ ผู้ใหญ่รับรู้นะ ผู้ใหญ่บังคับก็ได้ หรือว่านะอาจจะเพราะว่าต้องการที่อยากจะเป็นปึกแผ่นนะก็ได้เช่นกันนะแต่ทำตัวเป็นหนุ่มโสดสาวโสดนะต่างคนก็ต่างแบบ คือสามารถที่จะมีโอกาสให้คนอื่นๆเข้ามาในชีวิตได้แต่นะคะแต่ยังไม่เลิกยังไม่จบนะคะนี่คือสถานการณ์เหตุการณ์ของคนรักเก่าและมือที่สามนะคะอยู่ในสภาวะของการที่แบบคือเออจะแยกบ้านกันอยู่ หรือว่าจะอยู่ด้วยกันมันก็ไม่ต่างกันอะนะคะเพราะว่ามันมันมีในเรื่องของการที่ไม่ได้ดูแลไม่ได้เอาใจใส่กันในเรื่องของความรักความสัมพันธ์แต่อาจจะมีการหุงหาอาหารทำกับข้าวอะไรต่างๆให้กันอยู่นะคะมีความเป็นแบบคือไปมาหาสู่กันบ้าง นะแต่ก็ไม่ได้มีความเรียกว่าโรแมนติกนะหรือว่ามีอะไรที่มัน featuring นะคะให้มันมีความแซ่บมีชีวิตชีวานะรู้สึกว่ามันจะมีความที่แบบเหมือนคืออยู่เพราะว่าไม่รู้จะไปไหนนั่นเองนะคะนี่คือสถานการณ์เหตุการณ์ผลกรรม ของคนรักเก่าและมือที่สามนะคะฟังเพื่อเป็นการนำทางเป็นแนวทางไม่ซีเรียสไม่เครียดนะคะอยากรู้ความจริง ไปเคาะประตูหน้าบ้านเขาหรือว่าจ้างนักสืบไปส่องไปสืบดูเลยนะคะเพราะอ่านตามหน้าไพ่เนี่ยมันมันเป็นภาพที่มันคลุมเครือที่เขายังไม่ไม่ได้หลุดพ้นจากวิบากกรรมไงมันยังต้องมีการชดใช้กันอยู่นะคะหรือว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งต้องทุกข์ทรมานเพราะว่าไม่กล้าที่จะเลิกหรือว่าจบความสัมพันธ์ไปมีคนอื่นนั่นเองฟังเพื่อเป็นแกนนำทางเป็นแนวทางขอบคุณทุกการติดตามค่ะ